สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับพี่บอลครับ
พบกับผมนะครับอำนวยวาวจังหรีกับช่อง YouTube ราชมัล GUN เอง แล้วก็เพจ Facebook ราชมัลเช่นเคยสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬายิงปืนเมืองแปดริ้ว เราจะพามาพบกับคุณนัท ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสนามกีฬายิงปืนเมืองแปดริ้วแห่งนี้นะครับ แล้วก็ เป็นนายกสมาคมสมาคมอะไรนะครับ
สมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธเมืองแปดริ้วครับ
อ๋อเป็นกีฬายิงปืนรณยุทธของเมืองแปดริ้วนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งสนาม แล้วก็เป็นนักกีฬา
ยิงปืนรณยุทธทีมชาติไทยครับ
ทีมชาติไทยนะครับอ่าเดี๋ยวในส่วนของผลงานมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราก็จะให้
ครับ
อธิบายรายละเอียดคร่าวๆเอาผมขอให้แนะนำชื่อนามสกุลจริงหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐศิริโรจน์พลอยสุทธิครับผม
ครับผม
ครับ ก็ยิง Division Revolver Class จี เอ็ม ครับ
Revolver Class จี เอ็ม นี่คือรายละเอียดเป็นยังไงครับ
คลาสสูงสุด ครับผมคลาสสูงสุดของ ไอ พี เอส ซี ครับผม
คลาสสูงสุดของ ไอ พี เอส ซี Revolver ก็คือปืนลูกโม่ตามภาษาชาวบ้านเรานะครับเนี่ยครับดีกรีไม่ธรรมดาเล่าผลงานคร่าวๆในช่วงที่ผ่านมาบ้างได้ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ล่าสุดเคย ได้ อ่าแชมป์โลกประเภททีมครับ
ประเภททีม
ประเภททีมได้เป็นแชมป์โลกของแมตช์ World Shoot
ระดับแชมป์โลก
ไอพีเอส ซีแห่ง ครับ
ระดับแชมป์โลกเลยนะครับโอ้โหครับ
ประเภททีม
ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ได้มาเจอตัวจริงครับถือว่าโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ดีมากเลยครับโอ้โหโอกาส
ครับแล้วก็อ่าได้
ครับ
อ่าแชมป์เอเชียครับ แมตช์ฟาอีสเอเชีย
แชมป์
ครับผมแล้วก็
อ๋อแชมป์เอเชียครับผม
แมตช์ออสเตรเลียได้แชมป์ประเภททีมครับ
โอ้ครับสุดยอดครับโอ้อ้าวเดี๋ยวผมขอสอบถามเพิ่มเติมเรื่องสนามนี้นิดนึงครับ
ครับ
สนามก่อนก่อนที่จะมาก่อตั้งสนามนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนคุณนัทฝึกซ้อมที่สนามไหนครับ
ฝึกซ้อมที่สนามยิงปืนพนม Shooting Range ครับ
สนามยิงปืนพนม Shooting Range นะครับที่ผมอ่าที่ช่องของผมก็คือผมเคยไป
ครับผมครับ ครับก็เป็นสนามพี่สนามน้องกันครับ
โอเคครับก็เป็นสนามที่พี่น้องกันอยู่ตอนนี้ครับก็
ครับ ครับซ้อมยิงปืนอยู่ด้วยกันครับ
โอเคครับ
ครับผม
ก็ถือว่าสนามพนมนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของนักกีฬา
ครับ หลายๆท่านครับ
ต่างๆกับหลายๆท่านครับ
ครับผมครับ
ผมเองก็ต้นกำเนิดก็มาจากสนามพนม Shooting Range เหมือนกันนะครับก็หัดยิงมา
ครับ ครับผมครับ
ก็สำหรับในส่วนของคุณนัทตอนนี้ก็ ประจำอยู่ที่สนามนี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับถ้าใครอยากเจอหน้าค่าตานะครับอยากเจอตัวเป็นๆอยากมาพูดคุยมาสัมผัสมีอะไรมาปรึกษา
ครับ
เรื่องการใช้อาวุธปืนการยิงปืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งแต่การใช้อาวุธปืนเบื้องต้น
ครับ ครับพื้นฐานครับ
พื้นฐานการยิงในระบบต่อสู้ป้องกันตัวจนถึงกีฬาครับโอ้ครับถ้ามาหาคุณนัทนี่ไม่
ครับกีฬาครับผม ครับแนะนำได้ครับผม
ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ <laughs> ไม่ ไม่ต้องใช้คำว่าแนะนำแล้วครับถือว่าระดับโหโปรสุดยอดแล้วครับระดับทีมโอ้ถือว่าแชมป์โลกนี่
ครับ
อ่าสำหรับในส่วนของในแมตช์ครั้งถัดไปนี่ที่คุณนัทจะไปแข่งนี่ยังมีโปรแกรมหรือยังครับ
ครับ อ่าในครั้งถัดไปถ้าสำหรับ World Shoot นะครับก็จะเป็นที่ประเทศแอฟริกาใต้ครับในอีกสามปีข้างหน้าครับ
แอฟริกาใต้ อ๋อสามตรงนี้ World Shoot นี่กี่ปีครั้งหนึ่งครับ
สามปีครั้งหนึ่งครับ
สามปีครั้งหนึ่งครั้งล่าสุดนี่จัดที่
ครับ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งที่แล้วเป็นฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพครับ
อ๋อ ครั้งนี้บ้านเราเป็นเจ้าภาพที่เราไปได้ทีม
ครับครั้งแรกครับ
ระดับแชมป์โลกโอ้โห
ครับผมครับ
ก็สำหรับในส่วนของที่บอกว่าจะไปแข่งที่แอฟริกาใต้อีก สาม ปีข้างหน้า
ครับ
ในส่วนของผมกับพี่น้องชาวไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนัทนะครับ ไปเอาแชมป์กลับมาให้ได้เหมือนเดิม
ครับขอบพระคุณมากครับ
ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือรักษาแชมป์ของเราไว้ให้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจก็จะตามเชียร์ติดตามกันต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ก็ไหนๆวันนี้เราก็มาแล้ว เราก็จะขอชมฝีมือของคุณนัทสักนิดๆหน่อยๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ
ครับ
ให้คุณนัทลองยิงโชว์ฝีมือกันสักนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือคือ set stage ขึ้นมานะครับ
ครับก็เป็นสิบเอ็ดนัดครับ
ตรงนี้ สิบเอ็ด นัดก็จะมีเป้ากระดาษ
สี่เป้าครับ
สี่เป้าแล้วก็
สองเพจหนึ่ง popper ครับ
สองเพจหนึ่ง popper นะครับอ่าเดี๋ยวจุดสตาร์ท
ครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแชมป์ยิงกันนะครับ ผมจะเป็นคนจับ Pro Timer ให้นะครับ Shooter load and make ready Shooter are you ready? Stand by.
Shifter unload show clear clear hammer down holster ครับ เวลา หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ครับ โอ้โห สุดยอดครับ มองทันกันไหมครับ
ไม่ได้ซ้อมเลย
นี่แค่การสาธิตนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ เป็นไงครับจากการทดลองให้คุณนัทยิงโชว์ไปเมื่อกี้นี่ อาจจะดูกันไม่ทันนะครับ ผมจับโปรเองวิ่งตามผมยังงงเลย โอ้โห อะไรวะปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห หมดแล้วครับ จริงๆแล้วนะครับ ที่ผมคิดเอาไว้ทีแรกผมกะว่าให้คุณนัทยิงทดสอบ
ครับ
ผมเนี่ยจะลองยิงตามอีกสักครั้งหนึ่งแต่พอผมเห็นฝีมือการยิงแล้วโอ้ผมถอดใจแล้วครับ ผมไม่ไม่เอาดีกว่า ผมกลัวผมจะอายมากไปกว่านี้ครับ ถ้าผมจะยิงแบบนี้ ผมคงต้องขอเวลาฝึกอีกสักพักครับ อีกสักอย่างน้อยคงสักสี่ห้าปีครับถึงจะได้ประมาณนี้ โอ้สุดยอดครับ นี่ขนาดคุณนัทออกตัวมาแล้วนะครับว่าไม่ได้ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วตั้งแต่หลังงานแมตช์ที่แข่งมาที่โอเวิร์นชูดครับ
ครับเวอร์ชูดครับ
ก็โอ้โห ครับ ถือว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับ โอ้โหสำหรับอ่าสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำนักกีฬาแล้วก็มาพูดคุยกันสนุกสนานคร่าวๆ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ต่างๆนะครับอ่าใครที่อยากยิงได้แบบนี้หรือว่าชอบแนวกีฬาแบบนี้ก็สามารถมาหาคุณนัทได้ที่สนาม
ครับ ครับ กีฬายิงปืนเมืองแปดริ้วครับ
กีฬายิงปืนอ๋อสนามกีฬายิงปืนเมืองแปดริ้วนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมแนะนำสนามไปแล้วก็สามารถมาตามนั้นได้ครับรายละเอียดนะครับ ก็มาติดต่อคุณนัทได้
ครับ
ส่วนมากคุณนัทก็จะอยู่ประจำอยู่แล้วช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนครับ
ครับผมครับ ครับ
สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสนามกีฬายิงปืนเมืองแปดริ้ว แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณนัทนะครับที่
ขอบคุณครับพี่หน่วยครับ
สละเวลาครับมาให้เราสัมภาษณ์แล้วก็มาถ่ายทอดประสบการณ์
ครับพี่ยศครับ
รวมทั้งมายิงโชว์ยิงสาธิตให้เราได้ดูกันในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากกันไว้เท่านี้ก่อนลากันไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ราชมัล GUN เองแล้วก็เพจ Facebook ราชมัลเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ